เด็กๆ วันนี้เรามาเรียนเรื่องแรงและ แรงโน้มถ่วงของโลกก่อนนะครับ เด็กๆ จะได้ดูคลิปวิดีโอของพี่ๆ ที่เขาได้จัดทำเพื่อให้นักเรียนดูนะครับ เด็กๆ ไปเรียนรู้เรื่องแรงโน้มถ่วงกันเลยนะครับ จากคลิปวิดีโอนะครับ จะเป็นรูปที่ว่าท่านเซอร์ไอแซคนิวตันได้นอนเล่นอยู่ที่ใต้ต้นแอปเปิลนะครับ และได้สังเกตเห็นว่าเด็กๆ เห็นไหมครับ ต้นแอปเปิลที่เมืองนอกจะมีต้นแอปเปิลแล้วท่านเซอร์ไอแซคนิวตันเป็นนักวิทยาศาสตร์นะครับ ท่านนอนเล่นอยู่ที่ใต้ต้นแอปเปิลแล้วต้นลูกแอปเปิลก็หล่นลงใส่หัว เอ๊ะ เกิดอะไรขึ้นเนี่ยทำไมแอปเปิลถึงหล่นลงมาบนดินได้ เพราะเกิดจากอะไรนะ เด็กๆ มันเกิดขึ้นเนี่ยท่านก็เลยคิดว่าทุกอย่างทำไมเราไม่หลุดออกจากโลกก็เพราะว่าโลกเรานั้นมีแรงโน้มถ่วงหรือที่เรียกว่าง่ายคือแรงดึงดูด วัตถุทุกอย่างที่อยู่บนโลก เมื่อโยนขึ้นฟ้า ตกลงมาก็จะต้องตกลงมาสู่พื้นโลก นั่นจึงเรียกว่าแรงโน้มถ่วง ท่านก็เลยลองคิดว่าถ้าน้ำหนักที่มันต่างกันสิ มันจะตกลงพร้อมกันไหม หรือถ้าน้ำหนักที่มันเท่ากันปล่อยที่ระยะทางที่เท่ากัน มันจะวัตถุชิ้นนั้นจะตกลงสู่พื้นหรือไม่ เอ๊ะจากวิดีโอรู้แล้ว แสดงว่าวัตถุนี้มันมีมวล ถ้ามวลเท่ากัน มวลก็คืออะไร มวลก็คือ น้ำหนักนั่นแหละ แต่น้ำหนักของเรานั้นอยู่ในที่ที่ต่างกัน อยู่ในแรงดึงดูดที่ต่างกัน มันก็จะ มีน้ำหนักที่ต่างกัน ระหว่างมวลกับน้ำหนักมีความแตกต่างกันนะครับ มวลก็คือไม่ว่าอยู่ที่ไหนก็ตาม มวลก็คือมีอยู่ค่าเท่าเดิม แต่ถ้าเรามวลเราเนี่ย ไปอยู่บนโลก เราอาจจะหนัก 60 กิโลกรัม แต่ถ้าไปอยู่บนดวงจันทร์ น้ำหนักของเราอาจจะน้อยกว่า เพราะว่าอะไร เพราะดวงจันทร์มีแรงโน้มถ่วงน้อยกว่าบนโลกนะครับ จากภาพนั้นจะเห็นภาพเขียนของท่านเซอร์ไอแซคนิวตันนะครับ เดี๋ยวเราไปเรียนรู้เรื่องแรงโน้มถ่วงจากคลิปวิดีโอที่ 2 กันเลยนะครับ ไปกันเลย
เราเคยสงสัยกันไหมว่า ทำไมทุกสิ่งทุกอย่างจึงต้องตกลงสู่พื้นโลก ที่เป็นแบบนี้เพราะโลกเรามีแรงโน้มถ่วงนั่นเอง แล้วแรงโน้มถ่วงมันคืออะไรกันล่ะ แรงโน้มถ่วงของโลกคือ แรงที่โลกกระทำต่อมวลของวัตถุทุกชนิดบนโลก และวัตถุที่อยู่ใกล้โลก โดยจะดึงดูดวัตถุเข้าสู่จุดศูนย์กลางของโลก ทำให้วัตถุต่างๆมีน้ำหนัก และตกลงสู่พื้นโลกเสมอ คนเราและวัตถุต่างๆบนโลกจึงสามารถอยู่บนพื้นโลกได้โดยไม่ล่องลอยขึ้นไปในอากาศ แรงโน้มถ่วงของโลกหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าแรงดึงดูดของโลก ซึ่งจะเป็นแรงที่โลกดึงดูดดาวเทียม หรือโลกดึงดูดดวงจันทร์ โดยที่วัตถุนั้นไม่ได้สัมผัสกับผิวโลก แรงโน้มถ่วงของโลกจึงจัดเป็นแรงแบบไม่สัมผัส
เซอร์ไอแซค นิวตัน นักวิทยาศาสตร์ชาวอังกฤษ คือผู้ค้นพบทฤษฎีแรงโน้มถ่วงของโลก ซึ่งค้นพบโดยบังเอิญจากการสังเกตผลแอปเปิลที่หลุดจากต้นแล้วร่วงลงพื้น นิวตันเกิดความสงสัยและได้ศึกษาจนได้ข้อสรุปว่า วัตถุทุกอย่างจะออกแรงดึงดูดซึ่งกันและกัน เหมือนกับแรงโน้มถ่วงของโลกที่กระทำต่อวัตถุทุกอย่างในโลก
แล้วแรงโน้มถ่วงของโลกมีประโยชน์อย่างไร แรงโน้มถ่วงของโลกมีประโยชน์ดังต่อไปนี้ ทำให้สิ่งของต่างๆไม่ลอยไปมาในอากาศ ทำให้เรายืนอยู่บนโลกได้โดยไม่ลอยไปมา ทำให้น้ำไหลจากที่สูงลงสู่ที่ต่ำ ทำให้น้ำฝนตกลงสู่พื้นโลก
เราทราบประโยชน์ของแรงโน้มถ่วงไปแล้ว มาดูข้อจำกัดของแรงโน้มถ่วงกันบ้าง ข้อจำกัดแรก การทำกิจกรรมบางอย่างที่สวนทางกับแรงโน้มถ่วงของโลกจะรู้สึกเหนื่อยและทำได้ลำบาก เช่นเดินขึ้นบันได ปั่นจักรยานขึ้นเขาเป็นต้น ข้อจำกัดประการต่อไปคือ เมื่อทำสิ่งของบางอย่างตกลงสู่พื้นจะทำให้ชำรุดเสียหาย ทำให้ไม่สามารถกระโดดให้สูงมากๆได้และทำให้ยกสิ่งของที่มีน้ำหนักมากๆไม่ได้
น้องๆว่าเรามีน้ำหนักเท่ากันหรือไม่นะ เมื่อเรายืนอยู่บนโลกและบนดวงจันทร์ ก่อนอื่นเราต้องมาทำความเข้าใจความแตกต่างระหว่างมวลและน้ำหนักกันก่อนดีกว่าครับ มวลเป็นสมบัติเฉพาะของวัตถุนั้นๆ และมีค่าเท่ากันเสมอ ไม่ว่าจะอยู่ที่ใดในจักรวาล ยกตัวอย่างเช่น เด็กชายกมีมวล 60 กิโลกรัมเมื่อยืนอยู่บนโลก ก็จะมีมวล 60 กิโลกรัมเมื่อยืนอยู่บนดวงจันทร์ ส่วนน้ำหนักมีหน่วยเป็นนิวตัน เป็นผลคูณระหว่างมวลและความเร่งที่เกิดจากแรงโน้มถ่วง เช่น โลกของเรามีความเร่ง 9.8 เมตรต่อวินาทียกกำลังสอง แสดงว่าบนโลกเด็กชายกมีน้ำหนักเท่ากับ 60 กิโลกรัม คูณ 9.8 เมตรต่อวินาทียกกำลังสอง เท่ากับ 588 นิวตัน และถ้าเด็กชายกไปยืนอยู่บนดวงจันทร์ที่มีความเร่ง เนื่องจากแรงโน้มถ่วงน้อยกว่าโลกประมาณ 6 เท่า หรือ 1.6 เมตรต่อวินาทียกกำลังสอง ก็จะมีน้ำหนัก 60 กิโลกรัม คูณ 1.6 เมตรต่อวินาทียกกำลังสอง เท่ากับ 96 นิวตัน เด็กชายกจะมีมวลเท่าเดิมเสมอ ไม่ว่าจะยืนอยู่ณตำแหน่งใดในจักรวาล แต่จะมีน้ำหนักต่างกัน ขึ้นอยู่กับว่าเด็กชายกไปยืนอยู่บนดาวเคราะห์หรือดวงจันทร์ที่มีความเร่งอันเนื่องมาจากแรงโน้มถ่วงเท่าไหร่นะครับ
ถ้าวัตถุมีมวลน้อยแรงโน้มถ่วงของโลกที่กระทำต่อวัตถุนั้นจะมีค่าน้อย วัตถุจึงมีน้ำหนักน้อย ถ้าวัตถุมีมวลมากแรงโน้มถ่วงของโลกที่กระทำต่อวัตถุนั้นจะมีค่ามาก วัตถุจึงมีน้ำหนักมาก
เมื่อวัตถุชิ้นเดียวกันอยู่ห่างจากจุดศูนย์กลางของโลกมากขึ้น แรงดึงดูดของโลกที่กระทำต่อวัตถุนั้นจะยิ่งลดลง เราสามารถวัดน้ำหนักของวัตถุที่เกิดจากแรงโน้มถ่วงของโลกได้ โดยใช้เครื่องชั่งสปริง ซึ่งค่าที่อ่านได้จะเท่ากับขนาดของแรงที่โลกดึงดูดวัตถุ และเป็นน้ำหนักของวัตถุนั่นเอง น้ำหนักของวัตถุจะมีหน่วยเป็นนิวตัน เครื่องชั่งสปริงสำหรับวัดน้ำหนัก จะใช้หลักการยืดของสปริง ซึ่งเป็นผลมาจากการที่โลกดึงดูดวัตถุในแนวดิ่ง ทำให้สปริงยืดออกตามแรงที่โลกกระทำต่อมวลของวัตถุนั้น เครื่องชั่งสปริงแบ่งออกเป็นสองแบบได้แก่ เครื่องชั่งสปริงแบบแขวน เครื่องชั่งสปริงแบบตั้ง
มวลของวัตถุมีผลต่อการเปลี่ยนแปลงการเคลื่อนที่ของวัตถุ โดยวัตถุที่มีมวลมากจะเคลื่อนที่ได้ยากกว่าวัตถุที่มีมวลน้อย